ค่ะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นนี่คือ map สัตว์ทะเลใต้น้ำมันเอง เราก็จะมาหาน้องซาลาเมนเดอร์ให้ดูนะ อย่างแรกขอเปลี่ยนตัวก่อน นี่ไม่เอาอะตัวนี้ไม่ค่อยสีสวย ก่อนจะเป็นอะต้องอันนี้ก่อน ทำเหมือนผู้หญิงคนนั้น ไปดูกันเลย อย่างแรกเราต้องไปตรง ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ มันจะอยู่ใกล้ๆ อันนั้นหงายท้อง ตรงลง มาดูสักซองนี้ไม่มีอะไรเนาะ ต้องคนอยากได้กบ ตัวใหม่ ตามใช่ไหมนี่ ให้คุณมาที่ ลงตรงของปลาหมึก มันจะลงใหญ่มาก แล้วมันตรงนี้ มันจะมีกบอันนี้ไว้อยู่ กบสีดำ ไอเทม สูตรใหม่นะทุกคน อันใหม่สุด สวยนะ อีกอันหนึ่งก็คุณกดเรียบร้อยนะ คุณจะได้เจอนี้ตามฉันมา คุณไปลงอีไอจ้าเช เฮ้ย ใครอะ ตรงลงตรงใกล้ๆลงของ ตัว อันนี้คือบ้านของปู ปีกนะ เป็นไก่เหมือนปีก อันนี้ก็คือบ้านของจระเข้หน้าปกก็เหมือนจระเข้เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวฟันแหลมเกลี้ยง ก็คนอยากได้ซาลาเมนเดอร์ตามใช่ไหมนี่ ตรงนี้มันจะมีอยู่ แป๊บนึงขอเป็นตัวซาลาเมนเดอร์ตัว secret ก่อน ถ้าคุณอยากได้ตัวปิกิมอน ซาลาเมนเดอร์นะตามฉันมานี่ ตรงนี้ลองดูที่มีไง มันก็จะมีน้องน่ารักมาก โอเคตัวต่อไป ระวังให้จระเข้มันเห็นนะ ต่อไปตัวหนึ่งก็คือตัว ต่อไปตัวนึงเอ้ย คน ถูกไหม น้องกำลังลอยน้ำด้วยตัว secret ของผมก็จะมาอยู่นี่ แต่ทุกคน เห็นตัว secret ตัวหนึ่งไหม อันนี้ตัวผม แต่มันไม่รู้สีฟ้า เพราะผมไม่มีตัว เป็นตัวตน อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือซาลาแมนเดอร์แบบไฟนะ มาดูที่ต้องรอบตรงนี้ได้ อีกตัวหนึ่ง มันเคยมีนะอีกตัวหนึ่ง อยู่ใต้ๆก้อนหิน แฮ่ นี่น้องอยู่ใกล้ๆก้อนหินนะคะมันมีตัวหนึ่งนะเป็น rainbow อะ อยู่ตรงนี้ นี่ตัว rainbow อยู่ตรงนี้ ใครเคยเห็นมั้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ ยอมแพ้ยอมแพ้ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ว้ายตายแล้วต้องแพ้ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะโดนจระเข้จับงับกิน ขอจบคลิปนี้ก่อนโคตรเจ็บเลย ทุกคนต้องว่าแต่ไม่แบบแม่มันจระเข้เหม็นแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย